สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Trick or Creep ครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องเล่าน่ากลัว เรื่องแปลกๆที่น่าสนใจจนต้องนำกลับมาเล่าใหม่อีกครั้งครับ
ครับ
วันนี้ครับ ผมอาถานครับ
สวัสดีครับผมธันวาครับ
เอ่อ
เออเป็นไงบ้างอาหาร
อ๋อสบ
ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ยังสบายดีอยู่ครับ
เออ <chuckles> โอ้นี่เราถามกันทุกคลิปเลยนะครับว่าแบบ
เออ
<chuckles> ว่าเป็นไงบ้าง
<laughs> รอวัคซีนคุณภาพ
อ่าเอาอีกแล้ว <chuckles> เอาอีกแล้ว
เออ ก็ขอให้พูดได้ทุกคลิปนะครับ เออเผื่อจะชีวิตเราจะได้ดีขึ้น
<chuckles> โอเคอืม
โอเค
เออ
มา
หัวข้อวันนี้
อืม
คืออะไรอาหาร
อืม หัวข้อของสัปดาห์นี้นะครับ เราจะยกเอาเรื่องใกล้ตัวดีกว่า
เออ
ใกล้ตัวเนี่ยผม
อืม
ไปเห็นแบบพวกโพสต์ต่างๆ พวกอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับเจอเพื่อนข้างบ้านที่ทำอะไรแปลกๆเงี้ย ก็เลยเฮ้ย เรื่องนี้มันน่าสนใจนะ
อืม
มันใกล้ตัวมาก แล้วพอไปหาดูเนี่ย มันจะเจอกับเรื่องแปลกๆ จากคนข้างบ้านเนี่ยเยอะ
อืม
ซึ่งบันดันหน้าผมผมสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวกว่ากว่าเรื่องที่เราหาเรื่องอื่นอ่ะ เออ จะบอกยังไงเดีย
อืมโอ้มันใกล้ตัวด้วยหรือเปล่า
อ้อ เออมันใกล้ตัวด้วย มันเหมือนบ้านเรามันเป็น safe zone อยู่ตรงเนี้ย
เออมันใกล้ตัว เออ
แต่ถัดไปอีกหนึ่งเมตรอะมันเป็นบ้านคนอื่นแล้วอะ
อืม
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเพื่อนข้างบ้านเราเป็นคนแบบไหน
เออ เออเออ
อะไรด้วย เออ
ไม่ไม่ต้องมองว่าเป็นแบบบ้านเป็นหลังๆนะคนที่อยู่คอนโดหรืออะไรพวกเนี้ย
เออ ใช่ใช่
แค่เออประตูกันกั้นกันแค่นิดเดียวอะเออมันมันก็ยิ่งใกล้เข้ามาอีก
อืม แล้วถ้าคนที่อยู่ข้างๆมันเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอะนะ
เออ เออ
คนแปลกๆมันก็จะเจอเรื่องแปลกๆอืม
เออ โอเค
ประมาณนั้น
เออ
วันนี้เราก็เลยหาเรื่องที่กับเกี่ยวกับคนข้างบ้าน อืม หรือเพื่อนข้างห้องอะไรเงี้ย มาให้ทุกคนได้ฟังกัน
เอองั้นอาหารเล่าก่อนเลยก็ได้
อ่า งั้นผมขอเล่าก่อนแล้วกัน
เอาเลย
เรื่องแรกเนี่ยที่ผมจะเล่าเนี่ยนะครับ ผมจะพาทุกคนไปบินลัดฟ้าไปเลย ไปที่สหรัฐอเมริกา เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ฟลอริดานะครับ ช่วงประมาณปี
อืม
สองพันสิบสาม หรือ สองพันสิบสี่ ประมาณนั้น เออ ก่อนที่จะเล่าเรื่องนี้เนี่ย ต้องพูดให้ทุกท่านได้ฟังก่อนว่า ต้องทำให้รู้จัก เออ กับคนสองคนก่อน คนแรกเนี่ย
อืม
เขาเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่า Angela Stoldt ผมขอเรียกสั้นๆว่าคุณแองเจล่าละกัน
อา โอเค
คุณแองเจล่าเนี่ยต้องพูดประวัตินิดหนึ่ง เขาเป็นคนที่เกิดในครอบครัวทหาร อืม ลักษณะครอบครัวเขาเนี่ย บ้านบ้านของเขาเนี่ยจะมีครอบครัวอยู่หลายๆที่ หลายๆรัฐ อืม แล้วเขาอะจะอยู่กับพ่อของเขา
อืมๆ
ซึ่งคุณแองเจล่าเนี่ย
อืม
ประสบปัญหาทางสุขภาพตั้งแต่เด็กแหละ เป็นโรคเหมือนเป็นภาวะโรคไทรอยด์ผมไม่รู้ว่าไทรอยด์เป็นพิษหรือว่า
อ๋อ
ไทรอยด์ขาดไทรอยด์หรือเปล่าไม่รู้อะ
อ่าอ่า
เออ ทำให้คนที่เป็นภาวะเนี้ย ที่เป็นเหมือนเขาเนี่ย จะมีแนวโน้มที่มีอาการวิตกกังวลสูง อืมแล้วก็มีแนวโน้มที่มีภาวะซึมเศร้าด้วย อันนี้คือสิ่งที่เขาพบเจออยู่ในชีวิตของเขาตั้งแต่เด็ก
อืม
ต้องเล่าประวัติต่อไปอีกนิดนึงคือ
อืม
คุณแองเจล่าเนี่ย ตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาอยู่ครอบครัวกับพ่อใช่ไหมแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่
อืม
มีปัญหาในการหาเพื่อน เอออาจจะเป็นอาจจะค่อนข้างจะเป็นคน
อืม
introvert ด้วยมั้ง อืมแบบเข้าเข้าสังคมยากอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยมีพ่อเป็นคนที่อยู่ในชีวิตประจำวันตลอด
อืม
หลังจากที่พ่อเขาเกษียณเนี่ยเขาก็อยู่กับพ่อใช่ไหม
อืม
แต่แล้ววันหนึ่ง ชีวิตเขาก็มีความสัมพันธ์ กับผู้ชายสมัยเรียน สมัยเรียนอยู่ประมาณเกรดเก้าเออเขาก็เลิกเรียน แล้วก็ย้ายไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นแต่งงานอยู่กับผู้ชายคนนั้นเลย
โอ้
เออ
เออเออ
แต่แล้วสักพักไม่นานเนี่ย ก็เลิกหย่าร้างกันอันนี้อายุยังน้อยมากนะ นักจิตวิทยาเนี่ยบอกว่าการการที่
อืม
แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย ความสัมพันธ์ของมันจะเกิดความผันผวนมาก
อืม อืม
อ่าเล่าต่อกลับมาที่คุณแองเจล่าอีกคุณแองเจล่าเนี่ยหลังจากนั้นพออายุยี่สิบ ก็แต่งงานใหม่อีกมีลูกชายคนแรกอะ
อ๋อมีมีลูกเลยเหรอเนี่ย
ใช่แต่งงานแล้วก็มีลูก
เออ
อืมแต่พอผ่านไปอีกสามปีเนี่ย ก็ต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหย่าร้างกับสามีอีกแล้ว
อืม
คนที่สองแหละแล้วหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสองปีเธอก็แต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีลูกสาวเป็นลูกคนที่สอง คราวนี้แองเจล่ามีความสุขมากอยู่กับสามีคนนี้ดีเลยนะมีความสุขมาก
โอ้ เออเออ
เออ แล้วก็มีเงินสนับสนุนจากทางสามีอะไรต่ออะไรก็ใช้ชีวิตเป็นแม่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
หลังจากนั้นเธอก็เหมือนพอลูกโตขึ้นทั้งทั้งชายและหญิง ก็หาหาที่อยู่ใหม่
อืม
ก็ย้ายไปอยู่ ที่ที่แห่งหนึ่งแถวเนี้ยแหละฟลอริดาเหมือนกันพอแองเจล่าย้ายมาอยู่บ้านใหม่เนี่ยเขาก็พยายามหาเพื่อนบ้านนะ ด้วยความที่เมืองนอกเนี่ยเขาเวลาเจอเพื่อนบ้านเขาจะมีการปฏิสัมพันธ์ด้วยแบบไปคุยกับคนนั้นคนนี้แบบเรามาใหม่นะ
อืม
สวัสดีเรามาใหม่อะไรเงี้ย แล้วเธอก็ไปเจอกับเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามกับเธอซึ่งคนเนี้ยที่ผมจะเล่านี่คือผู้ชายคนที่สองที่ผมจะให้ทุกคนได้รู้จักก็คือคุณเจมส์เชฟเฟอร์ขอเรียกสั้นๆว่าเป็นคุณเจมส์ละกัน
อืมอืม
เป็นชายวัยสามสิบหกปี
อืม
คุณเจมส์เนี่ยทำอาชีพเป็นคนขับรถลีมูซีนเป็นคนขับรถอะ
อืม
เออ
อืมอืมอ่าอ่าเคยเห็นในหนังอยู่
เออเคยเห็นนะเป็นคนขับรถลีมูซีนเออผู้ชายคนนี้มีพื้นเพมาจากเมืองฟิลาเดลเฟียแต่ก็ย้ายมาอยู่ที่ฟลอริดา
เออเออ เออ
อืมแล้วคุณเจมส์เนี่ยเขาก็มีครอบครัวคบกับแฟนมาประมาณสิบเจ็ดปี มีลูกด้วยกันประมาณสามคน
อืม
เออแล้วก็มีลูก
เป็นลูกติดมาใช่ไหม
ลูกติดอีกคนหนึ่งก็เป็นลูกวันสี่คน เจมส์และครอบครัวเนี่ย
เออ
ก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามกับคุณแองเจล่า เออ
อืมอืม
แล้วด้วยความที่เจมส์เนี่ยเป็น เวลาทำงานเนี่ยจะกลับดึกนะไปส่งคนส่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะพบกับพบปะกับแองเจล่าบ่อยๆ ก็มักจะไปหาอะไรดื่มกันเออออกไปเที่ยวไปดื่มด้วยกันบ่อยๆแต่ก็ไม่ได้มีเรื่องชู้สาวนะเพราะต่างคนต่างมีครอบครัวกลับไปที่คุณแองเจล่า
อืม
หลังจากที่เธอย้ายมาสักพักเนี่ย ชีวิตคู่ของ แองเจล่าแล้วก็สามีเนี่ย เริ่มจะแย่ลง อืมด้วยความที่สามีของเธอเนี่ย
อืม
เป็นผู้ชายที่ก้าวร้าวอะ เหมือนสมาชิกในครอบครัวบอกว่า ตัวสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายแองเจล่าด้วย ปีสองพันสิบเอ็ดเนี่ยสามีก็ได้ออกจากครอบครัวไป อืม ก็ทิ้งลูกทิ้งอะไรแล้วก็ออกไปแต่แองเจล่าเนี่ยก็ไม่ได้ตามหานะ
อืมอืม อืม
เผลอๆดีใจด้วยที่ว่าเอ้ยสามีที่ทำร้ายเธอเนี่ย ได้ออกไปจากชีวิตเธอแล้ว ก็มีอาจจะมีความสุขมากขึ้นใช้ชีวิตในวัยสามสิบเก้าปีของเธอเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
อืม
แต่ก็คงจะมีความสุขมากกว่าการที่อยู่กับผู้ชายที่ทำร้ายร่างกายเธอนะ พอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเขาเหมือนจะเป็นแม่บ้านมั้งก็ไม่ได้มีเงินที่จะใช้มากเท่าไหร่ เออก็ต้องแบบว่า
อืม
หางานหาอะไรทำอย่างเงี้ยแหละ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือพูดไปถึงเรื่องไทรอยด์ตอนแรกเนี่ยคุณแองเจล่าเนี่ยพอไม่ได้
เออ
รับความช่วยเหลือจากจากสามีเก่านะ ก็ไม่มีเงินเข้ามาจุนเจืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้รับ
อืมอืม
การตรวจสุขภาพ อืมจากสาธารณสุขอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้ไปตรวจไทรอยด์ตรวจอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้ว่า
อืม
ยังมีอาการที่
อืม
เกิดความเครียดเกิดอะไรด้วยหรือเปล่า อืม
เออเออ
แต่หลังจากนั้นน่ะก็โชคดีอย่างหนึ่งคือ คุณเจมส์เนี่ยสนิทคุณแองเจล่ามากก็เลยเฮ้ยให้คุณแองเจล่าเนี่ยมาทำงานด้วยกับเขานะ
อืม
เป็นคนช่วยทำบัญชีกับเขาดีกว่า อ่ะเข้าใจไหม
อืมอืม
เออช่วยทำบัญชีแบบรายรับของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมีบัญชีเชื่อมกันอะ แบบว่าใช้เงินร่วมกันในบัญชีเดียวกัน
เหมือนเป็นเลขาป่ะอาจารย์เหมือนเป็นเออเลขาใช่ไหม
ก็เชิงเชิงประมาณนั้นเป็นผู้ทำบัญชีให้ชีวิตก็เหมือนจะปกติกันหมดแล้วนะแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ย คุณเจมส์เนี่ย ก็ได้หายตัวไป หายไปเลยเว้ย ในวันที่สามเมษายน
อืม
อืมปีสองพันสิบสามหายตัวไปเลย
เหรอ
อืมครอบครัวของคุณเจมส์เนี่ยก็ได้ไปแจ้งความกับตำรวจว่า เฮ้ย
เออเออ
มันครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วที่สามีเขาเนี่ยหายไป ไม่รู้ว่าหายไปไหน
อืม
เมื่อวานเนี่ยคุณเจมส์เนี่ยได้ขับรถออกไป ทำงานปกตินะส่งคนส่งอะไรเสร็จอะแต่ปกติเขาจะกลับมาในตอนคืนเกือบรุ่งเช้าอยู่แล้ว
อืม
แต่วันเนี้ยเขาหายไปละเกินหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงวันต่อมาเขาก็หายไปละ
อืมอืมอืม
เออคนทางบ้านก็รู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกมากเลยนะมันอันตรายหรือเปล่าไม่รู้ว่าขับรถเนี่ยมันเจอกับอุบัติเหตุหรือ ลักพาตัวหรืออะไรหรือเปล่าก็รู้สึกกลัวก็เลยไปแจ้งความก่อน
เออเออ เออเออ
คราวเนี้ยพนักงานสอบสวนเนี่ยก็เลยมาคุยกับทางแฟนของเขาว่าเฮ้ย
อืม
มันเป็นยังไง คุณเจมส์เนี่ยมัน ส่งข้อความอะไรไว้ไหม ซึ่งแฟนของเขาเนี่ยก็บอกกับพนักงานสืบสวนว่า คุณเจมส์เนี่ยหายไปเลยแต่เขาส่งข้อความแปลกๆมาข้อความหนึ่งนะว่า ฉันไม่รู้ว่าฉันจะได้เจอเธออีกเมื่อไหร่นะ อันนี้เป็นข้อความที่ส่งมาถึงเธอ
อืมอืม
อืม นักสืบก็ รู้สึกว่าเออมันก็ก็แปลกๆดีนะก็เลยสืบไปสืบมาเนี่ยพอสืบพูดคุยกับเพื่อนบ้านแถวนั้นหรืออะไร
อืม
ก็ไปสืบเจอว่าอ๋อ มีคนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับเจมส์นะก็คือคุณแองเจล่า
เออเออเออ
แองเจล่าเนี่ยเป็นคนรับเงินประกันสังคมของเขา ของคุณเจมส์เพราะคุณเจมส์เนี่ยเหมือนมีภาวะซึมเศร้าและทางประกันสังคมเนี่ยจ่ายจ่ายค่าดูแลรักษาเนี่ยประมาณพันสองร้อยดอลลาร์ต่อเดือนแล้วคุณแองเจล่าจะเป็นคนรับเงินเพราะเป็นคนทำบัญชีให้
อืม
เออในทุกเดือนอยู่แล้วคราวนี้ตำรวจก็เอ้างั้นไปถามแองเจล่าดีกว่าว่าเจมส์มาไปไหนเผื่อจะรู้เผื่อจะต้องติดต่อกันตลอดเพราะว่าต้องใช้เงินร่วมกันนะเนาะ
อืมอืม
อืมตำรวจก็ไปถามคุณแองเจล่าว่าเออเนี่ยเรื่องการเงินของเจมส์เนี่ย แบบคุณเป็นคนจัดการเหรอแองเจล่าก็บอกว่าเออเขาเป็นคนจัดการด้านการเงินของเจมส์นะ
อืม
เออแบบว่ามีการรับเช็คการมอบเงินยังไงของประกันสังคมเนี่ยแล้วก็จะจ่ายค่าจะเป็นคนจ่ายค่าธรรมเนียมประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์ ให้กับทางคนที่แบบโอนเงินเข้ามาเป็นคนจ่ายให้แต่
อืม อืม
คุณแองเจล่าเนี่ยไม่ได้เจอเจมส์มาประมาณสองสามวันแล้วไม่รู้เขาไปไหนเหมือนกัน
อืม
อืม แล้วตำรวจเนี่ยก็สืบว่าเจมส์เนี่ย ก็มีหนี้ อืมหนี้บ้าน แล้วก็หนี้เหมือนค่าน้ำค่าไฟที่ยังไม่จ่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เขาติดหนี้การพนันด้วยมันเลยมีการใช้จ่ายที่เกินบัญชีจาก จากที่แองเจล่าใช้อะเหมือน ให้ตีว่าแองเจล่าใช้ห้าสิบเจมส์ใช้ห้าสิบก็เบิกเงินอาจจะเบิกหกสิบเจ็ดสิบทำให้มันกินเงินของแองเจล่าไปอะ
อืมอืมอ่าอ่าอ่า
เออ ตำรวจก็รู้สึกว่าเอ้าเจมส์นี่ต้องติดการพนันหรือว่า ทำอะไรสักอย่างแน่เลย
อืม
อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแฟนสาวของเจมส์ก็ไม่รู้ว่าทางสามีเนี่ย ติดหนี้ก้อนโตไว้เยอะมากนะ กลับมาตำรวจก็ไปสืบต่อก็
อืม
ไม่ไม่ได้สนใจคุณแองเจล่าละเพราะว่าไม่ไม่เจอนะ ก็เลยไปถามเพื่อนของเจมส์มาหาคนที่ติดต่อกับเจมส์
อืม
สรุปว่าเพื่อนเนี่ยบอกว่า เจมส์เนี่ยส่งข้อความมาบอกเพื่อนนะว่ากำลังถูกตามมีคนมามาตามอ่ะ เขาจะหนีออกไปจากที่เนี่ยสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาใหม่นะเพื่อเมื่อปลอดภัย ตำรวจก็รู้สึกว่าเอ้าเนี่ยเจมส์มันต้องหนีหนี้หรือว่าอะไรแน่ๆเลยหรือว่าเกิดอันตรายอ่ะ
อืม
ก็เลยบังคับใช้กฎหมายในการหา หาสัญญาณโทรศัพท์มือถือว่าอยู่ที่ไหน
อ๋ออ๋อ
ว่าในเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีชิปแบบว่าหาสัญญาได้อ่ะ
อ่า
มันเหมือนจะเจออ่ะ แต่เส้นทางที่เขาโทรศัพท์ที่ไปเจอเนี่ยมันมันเหมือนเส้นทางที่เขาลังจังหลบหนีเลยนะแต่ก็หายไป ผ่านไปประมาณ สองสาม วันเนี่ย ตำรวจก็รู้สึกว่าเอ้ยหรือว่า มันมีคนที่ใกล้ตัวกับเจมมากก็คือเรื่องเงินเนี่ย ก็คือคุณแองเจล่าเนี่ย ก็เลยอยากจะสืบเพิ่ม
อืมอืม
คราวนี้ก็เลยไปบ้านของแองเจล่าแล้วก็ ไปคุยกับแองเจล่าอีกครั้งนึงว่า เนี่ยคุณ คุณรู้ใช่ไหมว่าเจมาติดหนี้เยอะนะ คุณซ่อนเขาไว้หรือเปล่าในบ้านเนี่ยหรือว่ากำลังปกป้องเขาอยู่หรือเปล่า คุณแองเจล่าก็ปฏิเสธนะไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนเออแล้วก็แสดง
อืม อืมอืม
เหมือนข้อความอ่ะ ให้ดูว่าเจมเนี่ยพิมพ์มานะ พิมพ์มาแบบนี้แบบนี้แล้วก็ไม่ได้ติดต่อเลย
อืม
แองเจล่าก็สบายใจนะที่ให้คุณตำรวจค้นบ้านของเธอเลยถ้าอยากรู้ว่าเจมแอบอยู่หรือเปล่า อืมก็ค้นเลย
อืมอืม
คุณตำรวจก็ พยายามที่จะสำรวจบ้านของเธอแต่รู้สึกว่าไม่มีวี่แววของเจมเลย แล้วบ้านเธอก็รกมากด้วย ในช่วงนั้นเหมือนเธอกำลังทำอาหารอยู่นะ ก็ได้กินอาหารอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม
พนักงานสอบสวนก็เลยเออ ขอควบคุมตัวคุณแองเจล่าเนี่ยไปคุยที่โรงพักแล้วกัน ไปคุยต่อที่โรงพักมันจะสะดวกสบายมากกว่าตำรวจได้รู้สึกแปลกๆเพราะว่าคุณแองเจล่าเนี่ยกำลังจะบอกอะไรสักอย่าง
อืม อืม
จากที่เธอพูดไปตอนแรกว่าเธอไม่เคยเห็นไม่ไม่เจอเขาอะมาหลายวันแล้วเธอกลับบอกว่า
อืม
เอ้ยฉันเจอเขานะ ฉันเจอเขาหายตัวไป ที่ธนาคารแถวๆนี้แหละเออ
อ้าว
เออแล้วก็เจอเขาแบบว่าเบิกเงินร้อยห้าสิบดอลลาร์ให้แก่ฉันอะ แล้วเขาก็หายตัวไปไหนก็ไม่รู้ซึ่งมันเป็นการแบบ
อืมอืม เออเออ
พลิกลิ้นอะคุณตำรวจเขาก็งงว่า
มันมีอะไรบางอย่างอะ
เออมันมีอะไรบางอย่างทำไมคุณแบบพูด พูดจริงหรือไม่จริงกันแน่วะ
Because he's disappeared before and he's always showing up.
It's easier to remember the truth than it is a lie. You know?
I know, I.
So if, if you're holding something back, now's the time to tell it.
เออ
แต่แองเจล่าก็บอกต่อว่า คือเจมอ่ะมีคนขับรถมารับแต่เขาก็จำหน้าไม่ได้เหมือนกันว่า
อืม
เอ้ยใครเป็นคนขับรถมารับเขาเขารีบมาเอาเงินแล้วเขาก็ไปเลยแล้วเขาก็บอกอีกว่าตำรวจกำลังตามหาเขาอยู่
เออ
เขากำลังหลบหนีอยู่นะ พวกที่แบบว่าเป็นเจ้าหนี้อ่ะ ใช้ให้ตำรวจมาตามหาเขา
อืม
คุณแองเจล่าก็บอกกับตำรวจว่าก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือที่แองเจล่าเล่าให้ตำรวจฟังนะ อันไหนจริงอันไหนไม่จริงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เรื่องที่สองก็ดูมีมูลจริงเหมือนกัน
อืม
สองสัปดาห์หลังจากที่เจมหายตัวไป
อืม
มันก็มีโทรศัพท์เข้ามาที่เก้าหนึ่งหนึ่งโทรเข้ามาที่สถานีตำรวจแถวๆนั้น ซึ่งมันเป็นเบอร์ของพี่สาวของแองเจล่าเว้ยโทรมาหาตำรวจบอกว่าเนี่ย คุณตำรวจ แองเจล่าเนี่ยจะทำร้ายตัวเอง เหมือนจะฆ่าตัวตายหรือยังไงเนี่ยแหละ เออให้ให้คุณตำรวจรีบมาที่นี่หน่อย คุณตำรวจก็
อืม
เออก็แบบเฮ้ย เรามีกฎหมายที่จะสามารถควบคุมคน ที่เหมือนจะทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายคนอื่นภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงได้นะก็เลยรีบ ไปควบคุมตัวคุณแองเจล่ามาก่อนนะ
เออเออ
อืมพอพอตำรวจไปถึงบ้านเนี่ยก็ควบคุมมาที่ ที่โรงพักแล้วก็สืบสวน นักสืบบอกว่าเธอดูร่างกายไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่อ่ะผมยุ่งผมกระเซาะกระเซิงอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วดูอารมณ์เสียมากๆเหมือนอารมณ์เสียแล้วก็เหมือนจะร้องไห้ เห็นได้ชัดว่าเธอกำลังแบบ
อืม
กำลังวิตกกังวลมากๆอ่ะกำลังเครียดแต่ไม่รู้ว่าเครียดเรื่องอะไรนะคนนักสืบเขาก็รู้สึกแปลกใจว่าเขาเป็นอะไรเป็นอาการทางจิตหรือเปล่าคุณแองเจล่าในตอนแรกเนี่ย ก็บอกเลยว่าเนี่ยเธอจะไม่คุยกับตำรวจเลย เธอจะขอทนาย คุณตำรวจอ้าวเอาได้ได้จะจะขอทนายเหรอเออเดี๋ยวให้หาทนายมาให้ แล้วเขาก็บอกกับนักสืบว่า พวกคุณน่ะน่าจะหยุดฉันนะ ถ้าคุณหยุดฉันตั้งนานแล้วอะ เรื่องมันอาจจะไม่มาถึงจุดนี้ก็ได้ นักสืบยิ่งงงเข้าไปใหญ่อะไรวะเนี่ย
อืมอืม
ตำรวจก็เลยจับคุณแองเจล่าเนี่ยส่งสถานพยาบาลทางจิตแล้วกันพอส่งไปที่สถานพยาบาลทางจิตเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงต่อมา คุณแองเจล่าเนี่ยเปลี่ยนใจไป แล้วก็มาบอกตำรวจว่าฉันต้องการคุยกับตำตำรวจนะ เออโดยไม่มีทนาย นักสืบก็โอ้ก็ได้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 
อืม
แองเจล่าก็บอกกับนักสืบว่าฉันรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนกำลังจะแขวนคอตัวเองเลยเหมือนกำลังจะฆ่าตัวตาย นักสืบก็คุณทำอะไรไปล่ะ คุณก็แค่เล่าความจริงให้ฉันฟังแล้วกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอคุณจะเล่าอะไรให้ฉันฟัง
อืม
คราวเนี้ย แองเจล่าก็เลยพูดออกมาว่า คุณแองเจล่าเนี่ยยอมรับว่าเธอได้เจอกับเจมในวันที่หายตัวไปนะ เออเธอมารับเขาประมาณตีสามหลังเลิกงานเจมอ่ะ ขอความช่วยเหลือจากเธอบอกว่าจะขอเงินเธอหน่อย ให้ช่วยเหลือพ่อที่กำลังจะตายอันนี้คือเจมอ้างกับคุณแองเจล่านะในในวันเกิดเหตุ
อืม
แองเจล่าบอกว่าเขาต้องการประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน ดอลลาร์ ซึ่งมันเยอะนะสองพัน
อืม
ถึง สี่พัน ดอลลาร์ในตอนนั้นเลย
เออเออ
แล้วด้วยความที่เจมก็ติด
โอ้ยมันก็ยังเยอะอยู่
ติดหนี้ที่ ที่ค้างเขาไว้อยู่ด้วยอะ
อืม
แล้วเธอก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเบื่อมากๆกับการที่เจมมาขอยืมเงินแล้วก็ปัญหาทางการเงินของเขาเนี่ย เอางี้เจมไปคุยกันที่บ้านแล้วกันก็ขับรถพาเจมกลับไปที่บ้าน ก็นั่งหาเครื่องดื่มดื่มกัน แองเจล่าเนี่ยก็ทำวอดก้าค็อกเทลวอดก้า ใส่ลูกพีชใส่เหล้ายินอะไรอย่างงี้ด้วยแต่ ผสมกับยาของพ่อเธอ คือพ่อพ่อของคุณแองเจล่าเนี่ยไม่สบายแล้วก็จะมีใบสั่ง สั่งยาเป็นใบเหมือนยาคลายกล้ามเนื้อ ถ้ากินแล้วมันก็จะรู้สึกง่วง
อืมอืม
เออให้รู้สึกง่วงๆอ่องๆอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ลงไปในน้ำด้วยเอาไปให้เจมส์ดื่ม
อืม
หลังจากนั้นเจมส์หนึ่งผ่านไปสองชั่วโมงเนี่ย เจมส์ก็ดื่มเสร็จแล้ว แต่ก็มึนๆหัวๆเนี่ย คุณแองเจล่าก็เลยว่าอ่ะไปเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปขอยืมเงินที่พ่อฉันแล้วกัน อืม
อืม
คราวนี้ก็ขับรถพาเจมส์ไปเหมือนจะพาไปบ้านพ่อแต่ไม่ใช่ พาเข้าไปในสุสานนอกเมืองแถวนั้นอะ
อืม
แล้วก็คุยกับเจมส์ว่าไอ้เนี่ย ฉันไม่มีเงินให้หรอกฉันจะไม่ให้เงินคุณ แบบก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวนิดหน่อยอะ แต่เจมส์ก็บอกว่าเออเนี่ยทำไมอะทำไมให้ไม่ได้เหมือนเถียงกันอะ
อืม
เออคุณแองเจล่าก็บอกอุ้ยเนี่ยคุณมีปัญหาการเงินคุณยังไม่คืนเงินฉันเลยก็เถียงกันไปเถียงกันมา
อืม
เจมส์ก็เหมือนหัวร้อนมากด้วยความที่ไม่ได้เงินนะนะเหมือนจะฆ่าคุณแองเจล่าแบบขู่ฆ่า
เออเออ
เออ คราวนี้เจมส์เหมือนจะทำร้ายเธอจริงๆ เธอก็เลยไปหยิบสิ่งที่อยู่ใกล้มือเธอที่สุดคือที่คีบน้ำแข็งเว้ย
อืม
เออเหมือนที่หยิบน้ำแข็งอะแทงเข้าไปที่ตาของเจมส์เว้ย
อืมอืม เออเออ
เออ แต่ แองเจล่าเนี่ยบอกกับตำรวจว่าไม่รู้ว่าแทงไปลึกขนาดไหนนะ แต่รู้ว่ารู้สึกว่าแทงเข้าไปนั่นแหละ แล้วก็หาคว้าอะไรที่อยู่ใกล้ๆอ่ะคือเป็นเชือกเว้ย เอามารัดคอเจมส์ รัดจนตายเลย ตอนนี้รู้สึกกลัวแล้วแต่ทำยังไงให้ ให้ ร่างเจมส์เนี่ยหายไป คราวนี้ก็ นำร่างที่ไร้วิญญาณของเจมส์เนี่ยขึ้นรถไป แล้วก็เอากลับไปที่โรงรถที่บ้านจะอำพรางศพอะง่ายๆเลย ก็เลยหาเลื่อยไปเลื่อยที่อยู่ในโรงรถอะนะมาหั่น
อืม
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 หั่นร่างกายเจมส์
อืมอืม
ออกไปเป็นประมาณสามท่อนมั้ง อันนี้มันผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะมันจะ
อืม
สิ่งแรกที่ แองเจล่าคิดเลยคือ ลองเผา เออลองเผาให้เป็นขี้เถ้าเลยเธอก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเผายากอะไรไง
อืม
เธอก็พยายามเผาเว้ยเหมือนหั่นหั่นหั่นมาเป็นท่อนๆนะแล้วก็เผาลงไปในเตาอบ
เออ
แต่ด้วยความที่มัน มันเผาไม่ได้อะมีกระดูกมีอะไรต่ออะไรอ่ะ
เออเออเออ
เออเธอบอกกับนักสืบเว้ยอย่างหนึ่งเลย เขาบอกว่าวันที่คุณนักสืบมาวันนั้นน่ะ
อืม
มาในบ้านที่มาตรวจสอบบ้านน่ะอย่างที่ผมเล่าไปตอนแรก
เออ เออเออ
คุณนักสืบเห็นว่าบ้านมันรกใช่ไหมแล้วก็เหมือนคุณแองเจล่าเนี่ยกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ทำกับข้าวทำอาหารอยู่
เออ อืมทำอาหารเออทำอาหารอยู่
นั่นแหละ เขาอ่ะได้เอาหัวของเจมอ่ะ
อย่าบอกนะ เออ
ไปใส่ไว้ใน ในหม้อ ไว้แล้วเว้ย
อืม
เหมือนต้มกลิ่นไว้แล้วอ่ะ
อืม
ถ้าคุณเดินไปใกล้ๆแถวนั้นน่ะ
อืม
นักสืบจะได้กลิ่นของมันเลย อันนี้คือที่คุณแองเจล่าบอกนะ อืมเพราะว่าคุณนักสืบไม่ได้รู้สึกแบบตังหงิดใจไงคิดว่าทำกับข้าวเฉยๆแต่จริงๆแล้วมันมีกลิ่นนะ
อืมอืม
นะย้อนกลับไปในวันที่เกิดเหตุลูกสาวของคุณแองเจล่าเนี่ย
อืม
ก็มา ถามแม่ว่าเอ้ยทำไมบ้านมันมีมีกลิ่นไหม้อะไรเงี้ยกลิ่นไหม้ของอาหารนั้นหรือเปล่า แม่ก็บอกกับลูกสาวว่าเนี่ย มันเป็นหนู
อืม
เป็นที่มันติดอยู่ในเตาอบมันไหม้เออมันมันย่างหนูไหม้อะไรเงี้ย ลูกสาวก็ไม่ได้สนใจ คราวนี้เธอก็ หลังจากที่อำพรางศพด้วยการเผาไม่ได้อะ ก็เลยเอาเอาศพที่ถูกเผาเนี่ยใส่ถุงขยะ
อืม
คราวนี้ด้วยความที่ตัวเองเป็นผู้หญิงคนเดียวนึกถึงอะไรก็คราวนี้เริ่มเหนื่อยละ ก็เลยไปให้ลูกชายเนี่ยเอาถุงเนี้ยไปทิ้งหน่อยแต่บอกลูกชายว่าเนี่ยเธออะ
อืม
เหมือนไปล่ากวางมานะ หรือว่าไปเจอกวางมาเนี่ยแหละเนี่ยคือศพกวาง เอาศพกวางเนี่ยไปทิ้งให้หน่อยแบบมัดถุงอย่างดีเลยนะ
อืม
หลังจากที่ให้ลูกชายไปไปทิ้งทิ้งตามตามแถวๆนั้นนะแยกชิ้นส่วนตามนั้น
อืม
จากนั้นแองเจล่าเนี่ยก็ใช้โทรศัพท์ของเจมส์เนี่ยส่งข้อความ ออกไปว่าเหมือนเจมส์กำลังมีชีวิตอยู่อย่างที่เราบอกไปตอนแรกอะ พิมพ์หาครอบครัวพิมพ์หาเพื่อนพิมพ์หาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าเจมส์กำลังมีชีวิตอยู่กำลังหนีอะไรสักอย่างอยู่นี่แหละ
อ๋อ เออเออเออ มาเออเออ
คราวนี้หลังจากที่ตำรวจเนี่ย ได้สอบปากคำแองเจล่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้แองเจล่าพาไปดูศพ อืมก็ไปเจอกับ
อืม
ถุงที่ บอกไปตอนแรกว่าเอาไปทิ้งอะนะ ถุงเนี้ยถูกแบบเหมือนสัตว์มันฉีกอะ
อืม อ๋อเออ
เออสัตว์มันฉีกเอามากินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสัตว์แถวนั้นอะ
อืมอืม
เออแล้วก็มีแบบชิ้นส่วนที่ไปทิ้งอยู่แถวๆสุสานที่ฆ่าเจมมาแหละ เออมีชิ้นส่วนอยู่ด้วย หลังจากที่ตำรวจเนี่ยไป ก็ได้หลักฐานพยานหลักฐานอะไรหลายอย่างแล้วก็ส่งตัวไปที่ศาลเนอะ
อืม
อัยการก็บอกว่าเนี่ย แองเจล่าเนี่ยก็มีปัญหาทางการเงินด้วยแล้วด้วยความที่แองเจล่าเนี่ยมาทำธุรกิจกับเจมส์เจมส์ก็มีปัญหาทำให้สถานะการเงินของทั้งเจมส์ และเธอเนี่ยแย่ลงไปอีกจากที่เธอไม่ค่อยมีเงินอยู่แล้วเจมส์มา
อืม
ทำแบบนี้อีกทำให้การเงินของเธอเนี่ยแย่ และมันทำให้คุณแองเจล่าเนี่ยเกิดการโกรธเคืองถึงขนาดเกิดจุดที่ทำให้เกิดการฆาตกรรมเกิดขึ้นอัยการก็ยังบอกว่า
อ๋อ อืม
แองเจล่าเนี่ยการกระทำของเธอเนี่ย เหตุฆาตกรรมเนี่ยรัดคอเขารู้ว่าแทงเขาไปแล้วก็รัดคอเขาให้ตายอะไรเงี้ยเพื่อให้แน่ใจว่าเขาตายแล้วแองเจล่าเนี่ย
อืม
พยายามที่จะทำลายหลักฐานด้วยนะ
เอออำพรางศพ
เออ ซึ่งเธอไปซื้อถุงมือแล้วก็ไปซื้อถุงที่วอลมาร์ท
อืม
มามาในจัดการอำพรางศพเลยอ่ะ
เออเออ
เออและอีกอย่างหนึ่งคือแองเจล่าก็บอกลูกชายลูกสาวของเธอให้ไปช่วยจัดการศพด้วยแต่ไม่ได้บอกว่า
อืม
ว่าเป็นศพนะบอกว่าเป็นซากกวางให้ช่วยอำพรางศพอีก ก็คือตั้งใจที่จะอำพรางศพนั่นเองแหละ
เออ คือครบเลยอ่ะ
เออ ใช่คือแบบ
เออ ฆ่าอำพรางโดยการไตร่ตรองด้วย
ใช่เหมือนไตร่ตรองไว้ก่อนด้วยอ่ะ
โอ้โห <chuckles> เออ
เออ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคดีเธอเนี่ย เคย
อืม
พยายามที่จะทำให้มัน กลายเป็นคดีป้องกันตัวไปเหมือนว่า เจมส์เนี่ยกำลังจะทำร้ายร่างกายเธอเธอหนึ่งทำอย่างนั้นได้นะแต่อัยการก็แจ้งอีกอย่างถึงว่าเธอมันเป็นคดีแบบนั้นไม่ได้อะ
อืม
เพราะสิ่งที่เธอทำไปคือการปลอมแปลงหลักฐานด้วยนะเอาไปแอบอะไรอย่างเงี้ยมันมันย้อนแย้งกับสิ่งที่เธอกระทำมากทำไมถึงไม่แจ้งความอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเนี่ยแองเจล่าก็ถูกจำคุกตลอดชีวิต อืมในวัย สี่สิบสอง ปี สิ่งที่น่าตระหนกตกใจอีกอย่างหนึ่งคือ หัวของเจมส์ที่พูดถึงเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังหาไม่พบนะ
เออ
เออ ก็ไม่รู้ว่า
จริงเหรอ
ใช่ใช่ผมก็พยายามหาอยู่พิมพ์หาอะไรเงี้ยก็หาไม่เจอไม่รู้ว่าถูกทำลายไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าถูกทิ้งไปหรือว่าถูกย่อยสลายไปหรือยังไงนี่แหละ
เออ
หรือว่ามันอาจจะเจอแล้วหรือเปล่าหรือผมหาข้อมูลเนี้ยไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เออ
อืมอืมอืม
เรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ
อืมถือว่าดุเดือดมากเลยนะ
ใช่แต่อันนี้แต่ผมคอน
คือแบบ อืม
ยังไม่ไม่ไม่สามารถ confirm ได้ว่าเขา เอาไปใส่ตู้อบหรือว่าไปใส่หม้ออะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วเอามากินหรือเปล่าอ่ะคือมันไม่ได้มีข้อมูลบอกนะ
อุ้ย เออเออ
คือเขาบอกแค่ว่าเป็นการทำลายศพเฉยๆเป็นการอำพรางศพเฉยๆแต่ไม่ได้บอกว่าเอามากินนะอันนี้ผมพูดไว้ก่อน
โอ้ <chuckles> ประโยคนี้โหดเดือดเลยนะอาหาร
เธออาจจะทำลายศพเฉยๆวิธีการของเธอโดยที่เธอเป็นแม่บ้านอ่ะ
อืม เออ
จะอำพรางยังไงให้ง่ายๆที่สุดก็เอาไปอบแล้วกัน
เรื่องนี้เข้มข้นมาก
เออ ผมก็
เออดำดำเนินมาแบบช้าๆมาเออโอ้โห
จะบอกว่า เขาเรียกว่ามันเกิดจากอารมณ์ด้วยเว้ย มันไม่ใช่แค่แบบว่า
อืมอืม
เฮ้ยเขาตั้งใจที่จะฆ่าเลยนะก็ไม่ก็ไม่ได้เชิงอย่างนั้น
อืมอืม
อาจจะเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่ไม่รู้วิธีการแก้ปัญหามันยังไงไง
อืม อืม
เออและอีกอย่างนึงคือ การที่เราเชื่อใจคน ด้วยเงินอะไรอย่างเงี้ย เออมันอาจจะแบบผิดใจกันได้เราไม่ เราไม่รู้เหมือนกันว่าคนแปลกหน้าเนี่ยมัน จะโกงเราเมื่อไหร่หรืออะไรยังไง นี่ก็เป็นเรื่องเรื่องคนข้างบ้านเรื่องแรก ของผม นะครับ
อืม